คุณหนุ่มเราแค่หมัว พี่ก็โอ้ติดแท้ มัวโอมาโอมาสู้นี่สิยี่
ตุเลตาบาตุเล ตุเลตาบากุเลกุเล
ดู
เจ้าอูละตุนี่ละ
สายลกสายลก
ชุอูเล
อันนี้คลอดคลอดลกมาเลยเหรอ
ยา
โอ้คลอดง่ายจังเว้ย
กุเลกุเลโทษ มาไปมาไป
คลอดง่ายจังเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เกเกเก เจ
เอาร้องร้องร้องออกมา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 เร็ว
现在撇来看，叫做那因为嘛呢？
ไม่ร้องออกมาเลยเว้ย
เตเตเกเตเกเตไอติกิติกิติ
นวดนวดนวดขานวดขานวดขากระตุ้นไว้ เด็กน้อยเด็กน้อยเนี่ย
เละ
เออ เอา มาแล้วรถมาแล้วรถพยาบาลมาแล้ว
เรามาแล้วเรามา
มาตุยลอย 那叫么？你是没有，你是没有。来给那ปลาปลาอยู่ตรงนั้น
นั่นน่ะนั่นน่ะโต๊ะผ้าไหม ไอ้โต๊ะผ้าไหม
ก็เริ่มมีมีเบต้าดีนอยู่บนรถอะค่ะ
อยู่ไหนครับ
อยู่บนน่าจะเป็นทีหนังค่ะ น่าจะเป็นทีหนังอะ
เออร้องแล้วไงตะกี้ติดคอ
嗯嗯。
မမမမ အား ပြနဲ့
นะถ่ายก่อนนะครับ
တော့အပြန်တော့
မီမီ မျက်စိ မျက်စိ မျက်စိ
ครับถ่ายก่อนนะครับ
当别是ပြန်တော့当别是ပြန်
လာပြန် ရပြီသူတို့ငယ်ပြီးဟိုမီထုံပေးလိုက်ပြီဟုတ်။
มาแล้วมาပြောคลอสิโยปลายกีตาไปแล้วเนาะ 你是要没有了那嘞？